ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวเฒ่ามาถึงวัดปูเจ็ดสองแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ครับ เพิ่นว่าเห็นคือเห็นชัดแต่ครับพี่น้องครับมารับชมมาเบิ่งน้ำกัน นี่ครับ พี่น้อง โอ้
ตัวเลขงามแห้ง
ครับเห็นชัดอีหลีครับ หกแปด หกแปดอันนี้ลูกยังก็ครับนี่ลูกเอน้ำเต้าบ่ครับ ลูกน้ำเต้าอยู่ลูกน้ำเต้าพี่น้อง ครับ
ผมมีผู้ใดมาเขียนไว้นะแม่
โอ้ หัวตะมา
เนาะ
ครับผมอ
เลขตัวเลขคืองามืแท้
ม ครับ
อืม
อืม
น่าแปลกนะครับ พิจารณาเอานะครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันเนาะครับเนาะครับไปรับชมน้ำกันครับว่า อ่าชุดในตารางนะครับเนาะปูลงให้ตัวใดแล้วปูจะเน้นตัวใดครับพี่น้องพอดีครับไม่เห็นอ่า อยู่เนี่ยครับอยู่ในวัดนะครับเนาะลูกน้ำเต้าครับพี่น้องครับแม่แม่ออกอยู่วัดเพิ่นว่าบ่าวเฒ่ามาเบิ่งดูคือเห็นตัวเลขชัดแถวนั้นครับผมกับหกแปดเนาะครับเนาะพี่น้องเอาครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมครับว่าปูจะฟันจะเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับไปรับชมน้ำกัน ก็เห็นตัวเลขชัดเนาะครับเนาะอยู่ลูกน้ำเต้าครับไม่ออกเป็นว่าครับ มาเบิงนี่ครับผม ครับ ชวนชมปูกระเพาะไหวร้ายครับพี่น้อง โอ้ชวนชมปู นี่ครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพรเจริญพร
กรารนมัสการครับ
เจริญพรถูกต้อง
ชุดในตารางโอ้ครับ ชุดในตารางลงให้เลยเนาะปูเนาะ
สุรตัว
ครับชุดละตัว
แม่นไม่เห็น้
โอ ครับปู
เฮ็ดภาษามีนั่นดอกมีสติอยู่
อืม ครับ
เห็นมาหลายอยู่
ชุดในตารางครับท่านผู้ชม ปูลงนะครับ ครับชุดในตาราง
เอากับมันยินอันนี้เขาแล้วนี่
ครับปู
นี่เด็กฝันนี่ก็เห็นปะ มันกับเขามันเขาในไหนที่เขา
ครับตรงในตารางเลยเนาะปูเนาะ
แมน
ครับห้าสองแปดเอามีหาสองเจ็ดพอมาปู
สองเจ็ดนี่การ
เอ้ยสองห้าเจ็ด
เจ็ด อันนี้เลขฝันอันปีงอะนะปีงเขาว่าเป็นได้ทั้งเจ็ดทั้งแปด
ครับ ครับปู
แต่ว่าปีงกตีกตีให้
ครับ
นั่นใช่แหละ
อืม
เกสรมาใส่ก็เพราะว่าปีงปีงอันนี้คือเขาอ่อนในตำราฝันนะมันมันมีตัวนี้
ครับ ครับปู ครับผม
เลขกันไว้เพราะว่าหานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเท่าเขานี่มันจะเป็นหา
อืม ครับ
เลขตีขวัญนี่คือ
อันนี้สูตรในตารางนะปูเนาะ
งาน
ครับแปดสูตรหนึ่งแปดเก้าสองหนึ่งอ่าสูตรสองหนึ่งสอง
นั่น
สูตรสามห้าหก ครับ เอาตัวที่ สีแดงๆนี่คือหยังปู
ตัวมาจับใส่สองสูตรนี่แหละคิดว่าเนี่ย
ตัวประกบที่ใส่สองสูตร
แมน แมนคือคือแน่ๆสูตรนี้คิดว่าบน
ครับ
ทั้งวันบนอันนี้ล่าง
ครับ
ทางเดินล่างตามมาหัน
อืม
สูตรนี้มันมาล่างบน
ครับ
มาได้ทั้งบนทั้งล่างตัวเนี่ยมันก็นั่นหรืออาจจะมาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก็ได้
อืม ครับปู
คือให้สูตรละโตนะ
โอ้ ครับผม
นี่ เนี่ยคือทางเดินมันดีอยู่
ครับ อืม
อันนี้เรียกมากต่อเนี่ย
เหล็กปูมัก
แมน
หนึ่งซี
แมนเพราะว่าถามมันหลุด มันเคยอัน
ครับ
พันมันมักมันเป็นสี่หกหนึ่งอืม
ครับปู
มักตัวหนึ่งน่ะก็เลยอันถ้าว่ามาหกหนึ่งกับมาหนึ่งสี่ทันทีเลยนะ
อืม ครับ อืม
นั่นแหละลงตัวนี้เลยลงเพราะว่ามันบ่มีในสูตรว่าถ้าจะมาเอาลงนี่แหละลงตัว
อืม ครับปู
อันนี้ตามสูตรตามคำนวณที่มาทั้งสี่
ครับ
นี่แหละลงตามคำนวณ
ก็คือบน
คือเก่าเลย
ห้าสองแปดกระตรงกับเลขฝันเนาะปูเนาะ
งานเข้ามาตัว
ครับแต่ว่าก็มีเน้นมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งคือ
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
แม่น
นะครับเนาะ ครับ หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งเห็นป่ะหกหนึ่งมันก็มาทั้งนี้เด้ทั้งล่าง
ครับชุดบนถ้าตัดก็จะสองแปดหนึ่งแปดเนาะปูเนาะ
แม่นสองตัวเลยแหละ
ครับ โอ้ก็ถือว่าให้แค่สองหางเท่านั้น ครับท่านผู้ชมครับชุดบนกระตรงกับเลขฝันปูครับ ครับ บ่ได้เพิ่มบ่ได้หยังเด้อครับก็ตรงกัน ห้าสองแปดเลขฝันปูสองห้าแปดเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับก็มีอีกหางหนึ่งคือหกหนึ่งแปด ครับ
อันนี้เรียกคำนวณ
เลขคำนวณนะปูนี่เลขอันนี้เป็นเลขคำนวณปู ครับ เลขสูตรในตารางครับก็มีถามเข้ามาหลายครับผม
มีทางทางมีทางเดินเรียกนะ
ทางเดิน ครับปู
ความตรง ห้องห้องตัวนี้เนี่ย
ครับ
สองตัวทางเดินมันจะบรรลุที่นี่สองตัวสองตัวมาตัวนี่นี่เห็นป่ะ
ครับปู
ตัวนี้แปดกับเก้าแล้วมันก็มามาตรงหลาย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 หม่องหลายสูตร
ครับ ครับปู ทางเดินวันนี้คือแปดกับเก้าบ่ปู
แม่น
อืมคือตรงนี้ตรงกับตัวนี้เนาะปูเนาะ
เนี่ย หากับหกกับเขาหลายนะเด้เขาหลายสูตร
ครับ ห้ากับหกโอ้ ครับ อืม ชุดล่างปู ล่างนี่หกหนึ่งจับในนี้มาปูในชุดในสูตรนี้เลย
แม่น แม่น
หกหนึ่งสองห้า
ก็นี่นี่แหละเนี่ย
เก้าห้าเก้าหก
จับตัวนี้แล้วนี่ก็หาก็หก
ครับ อืม
หามา
ครับ มีแปลกครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ปู อ่าลูกน้ำเต้าครับนี่ครับแม่ออกอยู่ในวัดเพิ่นว่า เอื่นบ่าวเฒ่าขวัญฟ้าแม่หมูเบิง
มันเป็นเลข
เพิ่นว่าคือเห็นบ่เคยเห็น เพิ่นว่าครับเห็นนี่ คือเห็นเลขชัดแต่เพิ่นว่าเบิ่งดูว่าซั่นเป็นเลขหยัง
ห้อยอันขี้ห้อย
อ่า
แต่ชัดๆนะครับ
ครับ เห็นชัดๆครับแต่ว่าครับก็อยู่นี่สูตรปูอยู่ที่พี่น้องตรงนี้ครับหกแปดเนี่ย นี่ครับผม
มาเถอะมาตัวนี้วะ
อืม ครับปู
หนึ่งแปด
อ่าหกหนึ่งแปดนี่ครับ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นว่าเห็นเป็นหก
อืม
หืม
สองเนาะค่ะ เด็กน้อยเพิ่นว่าเป็น
โอ้มาเจ้
แมนค่ะ
ชัดดีนะครับ
เพิ่นบอกว่าหกสองแต่ว่าแม่หมูเห็นเป็นหกแปดค่ะ
ครับ
มันก็หกสองแหละ
ค่ะ
<laughs> นี่นี่สูตรสูตรสูตรนี่อัน เขา สามสามงวดแล้วงวดสี่เขาว่าเขาเด้อ
ครับปู
อันนี้เบิ่งว่าไว้เป็นแนวทางนี่
ครับ
ค่ะปู
นี่มันเอาตัวหน้าสองตัวนี่มาใช้ตัวหลังนี่
ครับ
สองหลังนี่ทั้งเดือนเรียกนะเห็นป่ะมันจะเดือนมาสิ
ครับทั้งเดิน
แม่นทั้งเดือนนี่บ่ได้อันนี้มันก็ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่มันออกศูนย์เจ็ดเห็นปะนี่
ครับ
มาศูนย์เจ็ด มันนี่มาหันกะศูนย์กับหนึ่งไม่ใช่หกกับเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็ออก หนึ่งเออหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งนี่เห็นปะ
ครับอืม
นี่ เดี๋ยวงวดมาหันนี่เก้ากับศูนย์มาใส่ห้ากับหกมันมีเก้าห้าเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ครับ
นี่มันก็ออกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ส่วนมันเป็นบนนะบนกันได้ล่างก็ได้ถ้า บนไปตลอดตัวล่างไปงวดนั้นไปงวดนึงนี่แต่งวดนี้นี่
ครับปู
ทั้งเดือนมันตัวเก่านี่เห็นปะหนึ่งกับสอง
ครับ หนึ่งกับสอง
อืมครับ
มาใส่เจ็ดกับแปด
ครับ
มีแค่นี้เด้
ค่ะ
นั่นแหละ
หนึ่งกับสองใส่เจ็ดกับแปด
แมนถามมันเออถามมันลดอันมาหันมันมาตรงนี้นี่มันมาศูนย์วะแต่กี่มันมาเออหนึ่งแล้วมาศูนย์
ครับ อืม
ถ้าประมาณหนึ่งกับมามาตัวตัวมันคือสอง
ครับปู
ถ้าลดมาเป็นสามก็ได้เด้
ครับผม
เป็นสามหรือหนึ่งแค่นี้แล้วมันมาใส่เจ็ดกับแปด
ครับ อ
ค่ะ
เขาเลยจับแปดถ้าหลักการมันกับถ้าเต็มเต็มมากอะมีเจ็ดพร้อมนี่สองเจ็ดสองแปดตามสองเจ็ดกับเขาของเขา
ืม อ่า ครับปูเจ็ดสองเนี่ยเนาะปูเนาะ
อืม แมน
ครับผม
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดเขาไปลงตอนนี้คือ
ครับ
เขาเรียกจะแปดเรียกแปดคือเอาสองแปดหนึ่งแปดตาม
ครับปู หนึ่งกับสอง
อืม
ใส่เจ็ดกับแปดอืม
ใส่เจ็ดกับแปดเนาะปูเนาะ
แมนแมนทั้งเดือนมันมันตั้ง
ข้างทางเดิน
แค่นี้แหละ
อืม
มี
แต่ส่วนมากขึ้นบนบ่ครับ
ขึ้นบนเด้นี่เด้
อืม
ครับ
นี่มามาศูนย์เจ็ดบน
อืม
อันนี้ก็มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาบนแล้วก็
ครับ
มาหกหนึ่งมาล่างครับ
ครับปู
นี่สองตัวนี่
อืม
อันนี้ก็ศูนย์ห้ามาเห็นป่ะนี่ศูนย์ห้างวดนี้นี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเออสองเจ็ดสองแปด
ครับ ถ้าจับอ่าถ้าจับ
ค่ะปู
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดนาะปูเนาะ
แมนนี่แค่นั้นเออถ้าถ้ามันลดเนี่ยก็แค่แต้มเดียวดิถ้าถ้าเลขตอนนี้ลดเนี่ยคือเป็นสาม
ครับผม อืม
เป็นสามแปดสามเจ็ด
สามแปด
สามเจ็ดแมน
สามแปดสามเจ็ดปู
แมนนี่คือคือ้
โอ
ถ้ามันลดเนี่ยถ้าทั้งเดือนมันคือแค่แค่นี้
ครับผม
จะจอนี่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งเดือน
อืม
ถ้าเขามันมีแต่สามละละก็ได้เลยจับเอาให้
อ่าแต่ชุดบนปูกับมีอยู่เนาะปูเนาะสองแปดกับหนึ่งแปดแต่ว่า
แมน แมนเขาก็เลยเน้นตัวนี้เลยเน้น
ปูเน้นเป็นแปด
แปดบนเน้นเจ็ดอืม
แต่ว่าถ้าชอบลักเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
แมน
เอาปู
สามนะ
ชุดล่าง ฟันหกหนึ่งคู่เดียวบ่ปู
ก็เรียกนั่นแหละก็เบิ่งเอาตัวเขากับ
ครับ
มักหกหนึ่ง
หกหนึ่งโอ้ครับ หกหนึ่งครับท่านผู้ชม มีหกหนึ่งสองห้าเก้าห้าเก้าหกอยู่ในชุดในตาราง
แมน
ครับ
ประกอบตามตาราง
อืมเก้าห้าเก้าหก ครับ ถ้าหกแปดนี่ครับอ่าลูกน้ำเต้าก็อยู่ในชุดอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ครับอยู่ในชุด ชุดสามตัวที่ปูจับให้
แค่นี้อะไร
ครับปู
มันบ่หลายโตนะครับ
ฝันบ่ปู ได้ฝันเนี่ยบ่
ว่าฝันมันก็บ่นั่นดอกถ้าฝันไปมันก็เอ้ย
หลากหลายบ่ปู
ถ้ามาเมื่อละฝันละฝันนี่ว่า บ่มีเงินซื้อดอก
<laughs> ว่านึกว่าจะฝันยำได้
ค่ะ
บ่
เน้นๆฝัน
บ่แล้ว
ครับปู
เทียมก็บ่ใคร
อืม
ทำแน่บ่ใครจำ
ครับปูก็ยังย้ำฝันอันเก่าที่ว่าปิ่งกัดฟ้าเท้าเนาะปูเนาะ
ค่ะปู
แม่นถ้าเฮาสิเอาทุกฝันทุกฝันก็บ่มีหม้องเขียนแล้วซ้ำนี่
อ่า ครับปู
ค่ะ
เออ มันก็อยู่กับดวงดอกดวงวาสนา
<laughs> บน ฟันให้นี่เลยเนาะปูเนาะ
แม่น
หางเดียวห้าสองแปดตรงกับความฝันเลยครับท่านผู้ชม
ถ้าบ่มัก
ความฝันปูสองห้าแปดแต่ว่าในสุดคำนวณปูห้าสองแปด
นั่นล่ะ
กับตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ถ้าบ่มักก็จับเอา
จับเอาในนี้เนาะปูเนาะ
ค่ะ
แต่ก็มีตัวใส่ก็
ครับ
บนนี่หาใส่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
แล้วล่างนี่
อืม
สองตัวนี่ให้ติดพยายามพยายามให้ติดเลขสูตรไว้
อ
เออื
ม
เลขสูตรหนึ่งวันนี้ก็
ครับ
อยากนิ่งอยู่เพราะเขาลงสะ มันมีเวลานะว่าสิบ่ลงไปมันก็เฮ็ดไปเออถ้าบ่มันก็บ่ลงนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับปู
นั่นแหละคือว่าเนี่ยคือว่า ตามคำนวณมันก็จะมาอันละตัวแหละ
ครับ
สูตรละตัว
ครับผม
มีเห็น
แต่ว่าเน้นนี่ชุดบนคือห้าสองแปดนะปูเนาะหกหนึ่งแปดสองโตตัดเอาด้วยครับ
งาน งาน
ตามที่ปูบอกทางเดินให้
และมาเลย
หนึ่งกับเจ็ดเอ้ยหนึ่งกับสองประกบกับเจ็ดกับแปดนี่ครับ
อืม นี่แค่นั้นแหละ
ถ้าบ่ชอบตัวที่ปูจับกับ
อืม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดโอนหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะปูเนาะ
เจ็ดสองเจ็ด แมนทางเจ็ดตรงตัวนี้
ครับแต่ว่าปูเน้นที่แปดครับสองแปดหนึ่งแปดนี่คือชุดบนนะครับเนาะความฝันปูกับสองห้าแปดกับเจ็ดสองนี่ครับกระตรง
ก็หาเจ็ดกันไว้ได้กันไว้
อ่าหาเจ็ดนี่คือกันสองหาเจ็ดนี่ตัวกันครับล่างปูฟันคู่เดียวครับหกหนึ่ง สองห้า เก้าห้าเก้าหกเป็นตัวกันตัวร่องหนึ่งสี่นี่เป็น
ตัวมัก
ตัวมัก
แมน
อ่าโอ้
กับบ่มาหกหนึ่งมาอยู่
เขียนให้แดงเลยนะปูเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาตามนี้ท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเด้อครับพี่น้องเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับ พอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ